โอ้โหตามมาเหมือนจะกัดพี่ กัดไกลๆเลย ตามมาเหมือนจะกัดมันมากัดหน้าเรือเลย ดุใช่ไหม โดน โอ้ยปลาใกล้ๆนะผมแรงโคตรดีนะผมบอกเลย เปียก โอ้โหติดนิดเดียวด้วย โอ้โหติดนิดเดียวหายแล้ววันเลย โอ้ยคันตัวสวิง อุ้ยสามกว่ากับซี่ตัวเนี้ย โดนนะผม ก็จะได้ ของครับ โอ้โห สามกว่ากับซี่ ชโดนี้ชโดใหญ่นะครับ โอ้ยตีช้าแม่งไส้ตูมเลย มันกินช้าจริงว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เรื่องกินเร็วๆ
โอ้ย อันนี้ใช้สวยนะครับผมกับ4 โล3 กว่านะครับ กัดหน้าเรือเลยนะครับผมตัวนี้ สุดจริงนะครับดูไซส์ครับ นี่นะครับผม
นี่จะดูรุ่นนี้
ไซส์3 กว่ากับ4 โลนะครับผมดูชมปลากัน ไซส์สวยนะครับตัวนี้ นี่นะครับผมชะโดนะครับ ไซส์สวยๆแล้วผมนี่3 กว่าเกือบ4 โลนะครับผมตรงนี้3 กว่าได้แน่นอนนะครับผมกระเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวสีดำนะครับโอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยผมกับเตะแก้คันสีดำนะครับ สุดยอดจริงครับผม